ไม่มี ไปไหนแล้วเหรอ
เป็นยักษ์ไงไปเรื่องของแรกเลย
แล้วไม่มีครบแล้ว
เออพอแล้วหนูแล้วนะ
เออลุยแล้ว นั่นเหรออีห่อผ้าไปไหนอ่ะ
ฮะ
ห่อผ้าไปไหน
เอาไปบ้าน
แล้วนี่บ้านหนังอยู่ที่บ้านนี่ เนี่ยเหรอบ้านเติ้นเนาะบ้าน100 ปีนะ นั่น
มาไปเอาปลากระราบไปดูว่ามันมีคนมันไม่ยาก
ไม่มีคนเขาไปทำสวน
เออ มองรัดเราเลยฮะ
ไม่มี แต่อยู่บ้านนั่นบ้านเติ้นนั่นจำไม่ได้มั้งเออ นั่นบ้านเติ้นบ้านหยานั่นบ้านสมพงษ์สามีเติ้นนั่นผัวเติ้นนั่น นี่บ้านสมพงษ์นี่ไม่รู้จักเหรอ
มาไปไม่ต้องลง
สมพงษ์ตายแล้วนี่บ้านสมพงษ์นี่บ้านเติ้น
ซึ่งอะไรตังค์ของมัน
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
กูเก่าอะกูคือมาเก็บ เขาก็กัน